กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีเมถุน หรือราศีมิถุนนะครับ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุรันตนุ หรือดาววาสนานั่นเองนะครับ ในเดือนนี้ครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับ วาสนาโดยรวมถือว่าดีครับ เพราะเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ตัวนะครับ เข้มแข็งนะครับ อุดมสมบูรณ์ วาสนาโดดเด่นเรื่องของโชคลาภแล้วก็ลาภผลนะครับ อ่า ไม่ได้แปลว่าโชคลาภจากลาภร้อยหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะครับ มันหมายถึงเรื่องของ ผลตอบแทนนะครับ จากการแยกการแย่งงานที่คุ้มค่าครับ มีโอกาสได้รับยิบจับเงินก้อนครับ ถ้าทุ่มเทมุ่งมั่นแยกการแย่งงานให้เต็มที่นะครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้า เดี๋ยวเรามาขยายที่ดวงการงานทำกรรมนะครับ ทั้งนี้ดาวพระพุธเนี่ยยังเป็นดาวจุลพันธุของคุณนะครับ ก็แปลว่าเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวตัวนะครับ เรื่องของรากฐานฐานะ มีโอกาสนะครับ ได้รับลาภผลเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของเลข เลขมงคลก็คือเลขเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับบ้าน เลขเกี่ยวกับทะเบียนบ้านทะเบียนรถนั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณทำอาชีพนะ พวกกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นเซลล์ เป็นนายหน้า เป็นปอก้า ขายของเกี่ยวกับ เป็นนายหน้าขายบ้านขายรถนี้เนี่ยได้ดีนะครับ ขายที่ดินก็เนี่ยได้นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ดาว ดาวพระอังคารครับ ดาวจุลอริของคุณก็ยังอยู่ที่เรือนตัวคุณเองนะครับ แปลว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ย มักจะมีอุปสรรคแบบเป็นคู่แข่งมาทดสอบคุณอยู่นะครับ การยากการงานอาจจะมีคู่แข่งอยู่พ่อง ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าวาสนาโดยรวมของคุณยังคงดีนะครับ ยังคงโดดเด่นครับ แต่ทั้งนี้นะครับในช่วงวันที่สองถึงห้าพฤษภาคม ดาววาสนาเดินถอยหลังนะครับ มาอยู่ที่เรือนการงานแต่เป็นนิด แปลว่าช่วงนี้หน้าที่การงานอาจจะมีติดขัดอยู่พ่องนะ มีอุปสรรคปัญหาให้แก้ไขอยู่พ่องนะ แล้วก็ระมัดระวังถ้าเป็นการทำงานแบบพวกงานเอกสารครับ พวกหนังสือ พวกตัวเลข หรือว่าเจรจาประชาสัมพันธ์ ติดต่อสื่อสารก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะ เตรียมแผนการงานให้ดีนะครับ จะได้ราบรื่นนะครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวชุรังกัมมะ หรือของการงานอาชีพและการหน้าที่นะครับ ในเดือนนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะครับ เรือนของโชคลาภลาภผล แล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษนะ ห้องว่าราชาโชคนะ มีโชคแบบพระราชาแบบยิบจับ มีคนยิบยืนให้นะครับ และเป็นตำแหน่งพิเศษเฉพาะคุณเนี่ยเป็นห้องว่าอุดมเกณฑ์ครับ เกณฑ์อุดมสมบูรณ์ ต้องบอกว่าเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานของคุณเนี่ยดีแน่นอนนะครับงานเดิมงานประจำโดดเด่นครับมีความก้าวหน้ามีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับใครทำมาค้าขายเนี่ยมันบอกว่าได้ลาภผลมาเป็นสตังค์หรือว่า บางครั้งก็เป็นคำสั่งซื้อใหญ่ๆเนี่ยมันยากการยังไงแล้วไม่ได้สตังค์มันก็ยากการยังงานม่วนนะครับหยิบจับสตังค์ก้อนกับช่วงนี้แหละครับขอให้อย่างเดียวขอให้ขยันขันแข็งขอให้มันยากการยังงานเถอะครับ ถึงผลตอบแทนจากการทำงานดูติดาวพระอังคารช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนตัวคุณเองนะครับวันที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยต้องบอกว่าโชคลาภลาภผลของคุณเนี่ยมีโอกาสเป็นแบบสอง สองเท่าเลยนะครับโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับยากการยังงาน ทั้งนี้เรื่องของดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนสาชะ ช่วงนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ครับอยู่ที่เรือนลาภะแหมครับยังบิดโชคลาภแหมโชคลาภแบบมหาอุดด้วยนะครับต้องบอกว่าการทำงานกับคนหมู่นักการเจรจาการติดต่อประสานงานหรือว่าขายธรรมะค้าขายแบบเกี่ยวกับการเดินทางนะครับพวกปอกก้าในนามคนกลางนะครับ เกี่ยวกับการรับส่งสินค้าหรือว่า ประเภทขายออนไลน์ช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษที่สุดแล้วนะครับวันที่หนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยมีโอกาสได้รับคำสั่งซื้อใหญ่ๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นสตางค์ให้กับคุณจัดหนักนะครับ เรื่องของงานใหม่ครับใครที่มองหาโอกาสทำอาชีพงานใหม่งานเสริมช่วงนี้เนี่ยได้เลยนะครับดาวเข้มแข็งครับดาวพระศุกร์ดาวจุลพุทธะของคุณเนี่ยอยู่ที่เรือนวินาศเป็นเกษตรยังเข้มแข็งครับแล้วก็วันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยอยู่ที่เรือนตัวคุณเองของคำเป็นปฐมเกณฑ์ต้องบอกว่างานเก่างานเดิมยังคงดีมีความก้าวหน้าได้สตังค์จัดหนักแล้วงานใหม่ก็ยังเนี่ยได้ดีครับมีโอกาสเห็นรายได้เสริมช่องทางใหม่ๆเนี่ย ต้องบอกว่างานดวงการงานของเจ้าลัคนาราศีเมถุนโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากสิบพฤษภาคมครับ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนลาภะของคุณย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนการเงินนะครับแต่เป็นนิด คือมีโชคลาภเป็นสตังค์กับคุณแน่นอนนะครับเพียงแต่มันตามดวงก็คือได้มาแล้วมันมักจะเก็บไว้บ่ใครอยู่นะครับมันเป็นลาภร้อยเนาะ แนะนำว่าถ้าได้เป็นสตังค์แบ่งส่วนหนึ่งไปบริจาคทำบุญนะครับคุณก็จะเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้หรือว่าถ้าใครทำงานแบบมีลูกน้องแบบเป็นองค์กรบริษัทเนี่ยแบ่งส่วนหนึ่งนะครับไว้ดูแลให้กับลูกน้องอ่ะแล้วคุณจะเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ แล้วก็ช่วงวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสาชาของคุณย้ายราศีอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ เป็นอุจจาภิมุขดาวยังคงเข้มแข็งนะเพียงแต่มาอยู่ที่เรือนวินาศครับแปลว่าการติดต่อสื่อสารการประสานงานกับคนหมู่นักการเดินทางการเข้าสังคมช่วงนี้ ยังคงดีครับเพียงแต่มันมีอุปสรรคมาทดสอบนะครับถ้าเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาต้องระมัดระวังให้ดีนะครับบางทีสื่อสารกันอาจจะบ่เข้าใจกันนะใครทำงานเกี่ยวกับตัวเลขตัวหนังสือ ต้องระมัดระวังครับงานการเงินก็ต้องระมัดระวังหรือว่าการทำธุรกรรมออนไลน์เนาะพวกตัวเลขเลขบัญชีดูให้ดีครับมีโอกาสผิดพลาดได้มันเสียไปแล้วมันมีโอกาสได้คืนยากครับถ้าเป็นสตังค์ครับจะได้กะ ต้องพิจารณาให้ดีครับแต่โดยรวมนะถือว่าดวงการงานของคุณนะโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับทั้งการงานงานเก่าและการงานใหม่นะครับ โดยในเดือนพฤษภาคม หากเจ้าลัคนาราศีเมถุน ต้องการเสริมดวงด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ แปด บาท เลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ในเดือนนี้มีการโคจรเร็วนะครับย้ายราศี เหมือนปกติครับของดาวพระจันทร์เนี่ยจะย้ายทุกๆสองวันเกิงเขาจะมาโฟกัสในวันช่วงวันตีดาวพระจันทร์อ่อนแอครับดาวจุลการเงินของคุณอ่อนแอและก็ดูตีดาวพระศุกร์ประกอบนะครับ โดยในช่วงตีต้องดูพิเศษคือช่วงตีสิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ที่เรือนมรณะแต่เป็นพระนะครับ แล้วก็ วันที่สิบสามถึงสิบสี่เนี่ยการเงินอยู่ที่เรือนสุภะแปลว่าช่วงสิบเอ็ด สิบสองระมัดระวังนิดหนึ่งนะมีโอกาส เดินทางเรามีอุปสรรคปัญหาอย่างคือต้องเสียสตังค์นะครับหรือว่าถ้าเป็นการทำงานก็ระมัดระวังอาจจะมีรายจ่ายรายจ่ายนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินครับ รวมทั้งเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเป็นพระแปลว่าเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนอื่น ค่าใช้จ่ายที่มันหนักขึ้นบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องของ การกินการดื่มแล้วก็ เรื่องของการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับน้ำในร่างกายครับหรือว่าการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะอุบัติเหตุทางน้ำหรือว่า พื้นลื่นพื้นถลายนะครับมีโอกาสเสียสตังค์ได้นะครับต้องย้ำเตือนครับ ต่อมา สิบสาม สิบสี่ครับดาวช่วงการเงินอยู่ที่เรือนสุภาพก็แปลว่าช่วงนี้การเงินดีนะครับเป็นโอกาสนะมีโอกาสได้รับ การตอบแทนเป็นสตังค์จากลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำนะช่วงนี้ใครทำมาค้าขายนะครับใครทำงานประจำก็ พยายามรับงานใหญ่ๆหรือว่าอาสาทำงานใหญ่ให้กับหัวหน้าเจ้านายก็มีโอกาสได้รับลาภผลเป็นสตังค์เหมือนกันนะครับ ต่อมาวันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณอยู่ที่เรือนลาภะนะดาวเข้มแข็งครับเป็นปฐมเกณฑ์เป็นอุจจาวิราชมหาจักรช่วงนี้ วาสนาด้านการเงินคุณจะโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับ ในเดือนหนึ่งจะมีแค่เตี่ยเดียวแต่เดือนนี้คือวันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดครับ ต้องบอกว่าคิดยุดกิจการร้านค้ามาได้เลยนะครับใครทำมาค้าขายเนี่ย เป็นวันดีสำหรับคุณเลยนะครับถ้าในการเสนอขายสินค้าและบริการใครเป็นเซลล์ใครเป็น นายหน้าเป็นโปรกาคนกลางสิบเจ็ด สิบแปดทุ่มเทให้เต็มที่ครับยากการยากงานเนี่ยเจรจาเสนอขายสินค้าและบริการนะครับลูกค้ามีโอกาสปิดการค้าปิดการขายได้ง่ายนะครับเจรจาค่าคล่อง มีโอกาสได้ยิบจับสตางค์ก้อนเลยนะครับช่วงวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนี่ครับ ทั้งนี้เรามาดูดาวพระศุกร์ขำกำเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการดูแล สภาพคล่องของตัวเก่านะครับ วันที่หนึ่งถึงสามดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนวินาศนะครับแต่เป็นเกษตรแปลว่ามีรายจ่ายนะรายจ่าย เป็นส่วนลดไหลอยู่นะครับรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันในครอบครัวแต่ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ดีครับสามารถพัฒนาตัวเก่าได้และก็สนับสนุนความสุขในครอบครัวนะครับ ต่อมาวันที่วันที่สี่พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนนะครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีโยกเข้าสถิตอยู่ที่เรือน วาสนาของคุณครับเรือนตัวคุณเองตำแหน่งเป็นจุลจักรและก็อุดมเกณฑ์นะครับเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ต้องบอกว่าหลังจากนี้ เกือบเดือนหนึ่งครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายนะดีแน่นอนครับ สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้นะมีการวางแผนแล้วก็ มีรายรับรายจ่ายนะรายรับกันยังดีปกติครับแต่รายจ่ายก็ควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้ต้องบอกว่าการเงินยังคล่องตัวครับมีสภาพคล่องที่ดีครับบริหารจัดการได้ดีเรื่องของธุรกิจก็บอกว่า จะยังมีการเงินเรื่องของควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้เนาะก็จะมีเรื่องของรายรับรายจ่ายลบกันแล้วยังมีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะครับ แต่ทั้งนี้ครับวันที่สิบพฤษภาคมมีดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ที่เรือนการเงินเป็นนิด ดาวเป็นดวงพลิกกลับนะครับแปลว่า เรื่องของอุปสรรคปัญหาหรือว่าหนี้สินนะใครใครที่มีลูกหนี้อยู่นะสามารถใช้ช่วงวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนสามารถเรียกเก็บลูกหนี้ได้นะครับขายขายสินเชื่อ ขายขายค่าขายแบบเงินเชื่อลูกค้า ทวงหนี้ยากหรือว่าบ่ได้ใจคืนเนี่ยมีโอกาสได้รับคืนกับช่วงนี้แหละครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงความฮัก ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับ ในช่วงนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับเรื่องของโชคลาภแล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษทั้งราชาโชคแล้วก็อุดมเกณฑ์นะครับต้องบอกว่าวาสนาโดยรวมเรื่องของความฮักเนี่ย โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ใครที่มีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้ว ความฮักดีครับสนับสนุน ช่วยเหลือกันดีนะครับโดยเฉพาะ ดวงก็ยังเสริมกันเรื่องของโชคลาภลาภผลให้คุณด้วยนะครับ สามารถประกอบอาชีพร่วมกันแล้วก็มีโอกาสนะทำมาค้าขายดีครับมีโอกาสได้รับลาภผลเป็นเงินก้อนด้วยนะครับคำว่าราชาโชคครับ ส่วนผู้ที่ยังโสด เดี๋ยวมาดูดาวพระศุกร์ครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสามแปลว่าความฮักช่วงนี้ ดูใจกันได้นะเพียงแต่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะต้องฮักตัวเก่าให้นักนะครับ แต่หลังจากหลังจากวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระศุกร์ยกสถิตอยู่ที่เรือนตนุนะครับเรือนวาสนาของคุณเป็นตำแหน่งจุลจักรแล้วก็อุดมเกณฑ์ครับเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีเมถุนผู้ที่ยังโสดก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามพิเศษแล้วนะครับช่วงนี้ มีโอกาสนะได้พบเจอคนที่ รู้สึกว่าถูกชะตาถูกอกถูกใจนะครับเพราะว่า มีโอกาสที่เขาที่จะ มีความคิดความเห็นคล้ายกันกับคุณหรือว่ามีการใช้ชีวิตคล้ายๆกันละอู้คุยกันแล้วมันถูกคอครับจะได้ก็ต้อง อู้คุยกันให้ยาวครับมีอย่างกับปรึกษาญาติผู้ใหญ่ของคุณไว้ก่อนนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงต้านความฮักควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโชคลาภเจ้าลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวช่วยพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าการเสี่ยงโชคและการเสี่ยงดวงนะครับ ในช่วงที่หนึ่งถึงสามดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับเป็นเกษตร ฉะนั้นจงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับของที่มันชำรุดเสียหายของคุณนะครับถ้าเป็นบ้านก็คือเลขทะเบียนบ้านหรือว่ารถล้านะครับซ่อมแซมก็คือเลขทะเบียนรถนะครับ หรือว่าเลขหกครับ ต่อมาสี่พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนครับดาวพระศุกร์เจริญพุทธะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนวาสนาคุณเรือนตนุนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดปีเกิดเลขอายุหรือเลขใต้ บัตรประชาชนของคุณนั่นแหละครับหรือเลขสี่ครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ